สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาใน Beauty Secret เคล็ดลับที่ไม่ลับกับการดูแลสุขภาพก่อนนอนค่ะ คุณผู้ชมเคยเป็นใช่ไหมล่ะคะ เวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆ หรือว่าเราทำกิจกรรมต่างๆ เรามักจะกระหายน้ำ และคุณผู้ชมก็มักจะหาน้ำหวานๆมาดื่มกันใช่ไหมล่ะคะ ถูกต้องค่ะ การที่เราดื่มน้ำหวานนะคะ อาจจะทำให้เราสดชื่น แต่นั่นเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ เพราะร่างกายของเราค่ะต้องการน้ำเปล่า เพราะน้ำเปล่านะคะสำคัญที่สุด เพราะจะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และระบบขับถ่ายนั้นก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญถ้าจะหาให้ดีกว่านี้นะคะ เราต้องดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนทุกคืนค่ะ เพราะทุกความสวยอยู่ที่นี่ Beauty Club HD ช่อง 47 ค่ะ